Upgrade Moment
ครับผมก็ตื่นเต้นนะฮะแล้วก็ บอกเลยว่าวันนี้เรามาในรูปแบบใหม่
อืม
ที่ไม่เหมือนเดิมแน่นอน เพราะว่า
ครับ
ใช่เพราะเราซ้อมมาใหม่เยอะมากเลยนะ <laughs> ก็ ดีใจที่อย่างแรกเลยคือดีใจ เพราะว่ารู้สึกว่างานแฟนมีตปลายปีเนี่ยมันเหมือนเป็นหมุดหมายแบบว่าของการได้กลับมาเจอกันอีกครั้งในทุกปีเนาะหลายๆคนหลายๆท่านอาจจะแบบว่าโอ้โหยุ่งมาทั้งปีเลย แต่สุดท้ายแล้วอะ ในเดือนธันวาเราจะได้กลับมาเจอกันทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจครับผมดีใจที่ได้จัดอีกปีหนึ่งครับ
นอกจากจะเป็น fan meet แล้วปีนี้ก็ยังเป็นวันเกิดของเราด้วยถูกไหมคะ
ครับผม
ครับ
ก็วันเกิดผ่านมา สิบหก วันแล้วนะครับผม ก็ <laughs> ก็ขอโทษที่ delay นะครับ แต่ว่าจองหอไม่ได้จริงๆ <laughs> ก็
อันนี้อันนี้ก็คือมันขึ้นว่าขึ้นว่า
ครับผม
upgrade moment เนาะอ่าพี่อัพในวัยสามสิบค่ะอัปเกรดเป็นสามสิบเอ็ดมีอะไรที่อัปเกรดตัวเองไปบ้าง
ก็อย่างแรกเลยนะครับสุขภาพครับ <laughs> สุขภาพครับผมข้อคงข้อเข่าก็เริ่มแล้วครับ แต่ว่าสิ่งที่อัปเกรดมากๆเลยคือ เรารู้สึกว่าเป็นปีที่เราค่อนข้างเติบโต
อืม
เติบโตในที่นี้คือ ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องของแบบธุรกิจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเป็นการเติบโตด้าน ด้าน ด้าน mental health ด้านความคิด
อืม
ด้านสติปัญญา มากขึ้น
อืม อืม
ครับ
อะไรที่มีความรู้สึกว่าเราเปลี่ยนไปเยอะ
คือเหมือนพอเราเริ่มใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้น มันทำให้เรารู้สึกว่า เออแบบ หลายๆอย่างที่เราได้ ละเลยมันไปอ่ะมันเริ่มมันเริ่มกลับมาส่งผลต่อเราเนาะไม่ใช่ไม่ใช่แค่แบบ
อืม
สุขภาพกายอย่างเดียวแต่สุขภาพจิตใจด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ทำให้ทำให้ผมรู้สึกว่าเออแบบ อยากให้ทุกคนนะแบบทุกคนจริงๆดูแลเอาใจใส่สุขภาพตัวเองให้ดีเนาะทั้งร่างกายและจิตใจ
แล้วทีนี้อัปเกรด skill ในงานยังไงบ้าง
เอ้ยมันเป็นรูปแบบไหนไงตามชื่อเราอัปเกรด
อ้าว
ไม่มี spoil เลยเหรอนิดนึง
มันมีอะไร ไม่มี spoil เลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก็ได้ดูแล้วสองรอบนะ <laughs> เดี๋ยวก็ได้ดูแล้ว
เหมือนเมื่อก่อนอีกแบบหนึ่งในงานนี้อะไรที่มันจะแตกต่างมีเพลงพิเศษมีอะไรพิเศษที่ไม่เคยเห็นไหม
เพลงพิเศษมีอยู่แล้วครับผมเพลงพิเศษมีอยู่แล้วแล้วก็
อื ม
รูปแบบละกันรูปแบบของโชว์รูปแบบของโชว์อาจจะเป็นรูปแบบใหม่ครับผม
อืม อย่างนี้จะมีคน
ที่ที่ไม่ได้คิดว่าตอนแรกคิดว่าโหมันน่าจะง่ายขึ้นหรือเปล่าแต่พอมาทำจริงๆอ่ะ
อืม
โหมันไม่ง่ายเลยมันแบบมันยากมาก
มันเกี่ยวกับอะไรนิดนึง
อันนี้เราก็บอกไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกคือมันเป็นอะไรที่ผมเชื่อว่า
นิดนึง
ใกล้ชิดมากๆ
อ่า
คือ มันเป็นมันเป็นอะไรที่ผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะแบบนำมันมา
อืม
นำมันมาเปิดเผยหรือนำมันมาบอกใครอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่ใกล้ชิดกับตัวเราเองมากๆเลย
อืม
เออก็เลยอยากให้มันรู้สึกว่าแฟนมีครั้งนี้แบบโอเค ตัวสเกลเองมันอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากอะไรเงี้ยเออแต่อยากให้ทุกคนแบบเออมัน
อืม
exclusive มันใกล้ชิดมันได้รู้เรื่องราวที่คุณไม่เคยรู้ที่ไหนมาก่อน
อันนี้ก็คือจะเป็นที่แรกที่แฟนๆจะได้เห็นอะไรที่แตกต่าง
ใช่ครับ ใช่
เป็นตัวตนใน ปีใหม่อายุใหม่
อืม
ใช่ครับอ่ะหรือเป็นตัวตนในที่ที่มีอยู่แล้วก็ได้
อ่า
อา
<laughs> ครับผม
แล้วเมื่อกี้ที่พูดถึงว่าเป็นปีที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราใส่ใจเรื่อง mental health มากเลยมันมันมันมีอะไรไหมคะมีทริกอะไรไหมที่เรารู้สึกเฮ้ยเราอยากบอกทุกคนเลยอะว่าแบบ เออดูแลใส่ใจอะไรเป็นพิเศษ
ความจริงผมว่าทริคมันไม่มีหรอกแต่ว่าสำหรับผมนะผมไม่รู้รู้สึกว่ามันมีแต่ว่าหมายถึงว่าณจุดหนึ่งที่ที่ที่เรา
อืม
ที่เราเริ่มรู้สึกกับตัวเองจริงๆอ่ะเราจะเริ่มรู้สึกว่าเออแบบเราควรจะเริ่มดูแลมันได้แล้วจริงๆเลย
อืม
เพราะบางทีแบบเออแบบผมเป็นคนเครียดแบบเครียดมากอะไรเงี้ยเวลาทำงานเวลาอะไรเงี้ย
อืมเป็นคนที่ จริงจังกับงาน
คือบนฐานที่เราอยากทำมันให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เท่าที่เราจะทำไหวอะไรเงี้ย อืมแต่บางทีเราคาดหวังมากๆ
อันนี้ อ๋อ อืม แต่เท่าที่เห็นเนาะ ปกติก็รู้สึกว่าเป็นคนที่จริงจังนะ ทั้งเวลาสัมภาษณ์ ทำงาน อะไรก็แล้วแต่ แต่วันเนี้ยก็ยังเห็นนะว่าแฟนคลับที่มาเนี่ย ไม่ได้ แม้ว่าจะนานแค่ไหนก็ไม่ได้หายไปเลย เขาก็ยังอยู่ตลอด
<laughs> ดีใจครับผมขอบคุณทุกคนมากๆด้วยเช่นกันครับผม
นะคะ อาไม่ว่าจะเป็น คนไทยหรือคนต่างชาติก็ยังมากันตลอด
ครับผม
มีอะไรอยากบอกเขาบ้าง
เออ มีอะไรอยากบอกเขาบ้าง
ก็ ดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆครับผมที่แบบร่วมเดินทางมาด้วยกันเสมอเลยแล้วก็ วันนี้ก็ อยากให้สนุกกับโชว์แล้วก็น่าจะเป็นอีก หนึ่ง moment ที่เราจะได้อัปเกรดกันไปแน่นอนครับผม
อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะถามปีนี้วันเกิดที่ผ่านมาได้มีของขวัญให้ตัวเองหรือของขวัญจากคนอื่นบ้างไหม
ของขวัญจากพี่น้องแฟนคลับมีอยู่แล้วครับผมแล้วก็
อืม
ของขวัญ
สำหรับตัวเอง
มีมีคนเพิ่งให้เมื่อกี้เหมือนกัน
อา
อืม
<laughs> มีคนเพิ่งให้เมื่อกี้เหมือนกัน
อืม
อ่าแล้วก็ ของขวัญให้ตัวเองเหรออืม ยังไม่มีอะ <laughs> ยังไม่มีเลย
อา งั้นวันนี้น่าจะเป็นแฟน ๆ มอบให้คุณอัพนั่นแหละ ในงาน
ได้สิครับ
นอกจากอันเนี้ยจะเป็นแบบวันเกิดอีกนิดนึงก็จะปีใหม่มีแผนที่จะไปเที่ยวหรืออะไรบ้างไหมคะ
คือ ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เลย
<laughs> เพราะงานมันยาวมากเลยงานมันไปไกลมากเลยครับผม
อ๋อ ได้ค่ะ
อืม
อ่าถ้าจะ ให้ฝากงานวันนี้สำหรับแฟนที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ
ครับผม ก็ แฟนมีตนะครับผมปลาย
ครับผม
อืม
ปีของเรานะครับ กำลังจะเล่นแล้วนะครับ <laughs> อีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็จะปิดกันนะครับผมก็ ฝากผลงานปีหน้าแล้วกันครับผมปีหน้าก็ฝากรักแห่งสีลมด้วยนะครับผมหรือว่าสีลมนะครับผมบอกเลยว่า โหถ่ายมาดูเดือดมาก
อืม
ดูเดือดมากจริงๆถ่ายกันแบบ
อืม
เอาเรื่องอ่ะ คุณจะได้เห็นบทบาทใหม่ๆของของทั้งตัวภูมิเองแล้วก็ตัวผมด้วยก็ มันแบบมันพลิกมากๆแล้วมันแบบ เยอะอะมันเยอะมากจริงๆก็อยากให้รอติดตามนะครับผม หวังว่านะครับหวังว่าจะเป็นเหมือนที่ได้บอกไปในครั้งก่อนก็น่าจะเป็น ครึ่งแรกของปีหน้าช่วงประมาณครึ่งแรกของปีหน้าก็น่าจะออกนะครับผม ก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็ฝาก MJArtist Management ด้วยนะครับผมก็ปีหน้าก็มีหลายโปรเจกต์มากๆนะฮะ ฟังดูแล้วทำหลายอย่างเหมือนกันเนาะ
หลายอย่างมาก
<laughs> ครับผม ยังไงก็ขอฝากทุกคนด้วยนะครับผม
ครับขอบคุณค่
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่
ะ
ครับ
ะ